ดีพี่น้องป้องไป อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์ ลูกพี่พาหาปลาไหล พี่เสียเดี๋ยวพี่ ไปน้ำมือจะละตี เห็นไหมมาหันไหม นี่ว่า พี่ก็เคลียร์บ่ค่อยแตกข้างฝุ่นบ่ค่อยมีหรอกคนที่มีข้างพี่ นี่ว่า ก็มีอะไรพี่ ถามว่าได้บ่ติพี่เด้ เต็มเลย พุ่นที่ถุงพุ่นก็มี หลายแล้วพุ่นโลหะมันได้พุ่น มันสิปูย่างมาติพี่ ดินคืองามนะว่าแกนี่ไหมลูกพี่ เบิ่งสมุนเรามาแล้วพุ่นพนักงานเฝ้ารถเรา มีวะ บ่มีอยู่แก่มันมีอยู่พี่ ก็ฟังกัน ลูกพี่เราสิกินมาหยัดถึงมาใส่มาใส่ลูกพี่ มีวะ มีไหมลูกพี่ มีหรือเปล่า เนี่ย เฮ้ยพี่ ก้อนเมื่อกี้นี่ไหม ก้อนเมื่อกี้ไหม เดี๋ยวลูกพี่เราไ่เห็น เอซี่บอกก่อน แม่ อยู่ก่อน นี่อยู่ก่อน แม่อยู่เลิกไหมลูกพี่ เออ นั่นแหละ ลูกนี่กูก็ตื่นหามึง มันมีเลยพี่ ลูกพี่ เคลียร์หน้าเคลียร์หลังบ่เห็น เหลือซ้ำ ปลาไหลหลายเลยพี่น้อง แต่ทางมันทางเนี่ย มันมา มันเคลียร์หาบ่เห็น เคลียร์หน้าเคลียร์หลัง มันดินบ่เหนียว เคลียร์บ่แตก เดี๋ยวมื้อต้องใส่ไปนำรถ 10 ล้อ แล้วเบิ่งส่ง มีแล้วว่า เห็นตัวมันอยู่บางหัน พี่เราบ่เห็นเนาะ ไปทางบ่เลยพี่ ว่า ก็บ่ส่งคือกันเลย สิแก้เบิดเลยซุมื้อนี้ ก็ดินส่งซะกับดินทราย ก็ดินหยังไป เนี่ยมาอัดสาไว้ อัดดินสาไว้ ไม่ให้น้ำมันรั่ว ปลาไหลมันดิ้นบ่ได้ เหนี่ยวมือแมคโคร เร็วเกินไป ว่าอะไร หนีบ่ทันดอก มันว่า นี่ได้ดินเนี่ย ลูกพี่ต้องหอบมาเบิดแล้ว นี่ขี้ดินก้อนนั่นแหละ ได้หลายแล้วล่ะ เราว่า ได้หลายดี ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดแล้ว นี่ได้กินเหลือบ่ เพียบ ปลาไหลเพียบ พี่ มีตุนไว้เพียบ พี่ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่ได้ บ่วางเงี้ยจังซี่ เพราะงั้นมันหมุนออก หางมันหมุนออก นี่ต้องเอาดินใส่ไว้ ดินใส่มันจะบ่หมุนออก ให้มันเหนียว มันเป็นยังไง นี่เด้อ ห้ามติงเด้อสัว มันใส่ไปปกไว้คือเก่า ดินซุมนี้ก็สิเอาไปคือกัน เดี๋ยวจะเอาออกหมดนั่นล่ะ เพื่อแต่งทางให้รถหกล้อเข้ามา หกล้อ 10 ล้อเข้ามา จานแม็กก็เฮ็ดหยังบ่หุ่นดังไฟบ่ มาเลยพี่ พอโทรศัพท์ดับแสดงว่าแบตเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พอโทรศัพท์ดับไปเองก็แสดงว่าแบตผมหมด ว่าแบตเหลืออยู่ประมาณ 4-5 เปอร์เซ็นต์นี่แหละ ลูกพี่พามาหาปลาไหลรอบค่ำเนาะ เลยบ่ได้ ก็บ่เห็นช็อตเด็ด แล้วก็เว้นเราก็คาตักดินอยู่ พูดหามาแต่หุ่นแต่หน้ารถเปียบหน้าหกล้อ ถ่ายหลายช็อตแล้วล่ะ ต้องหาปลาไหลพร้อม ต้องตักดินไปพร้อม ไป ตั้งแต่มื้อออกมาจนเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้เข้าบ้านเลย นี่บ่ลูกพี่ คือตักค่อยแท้ เฮ็ดทรงเป็นตามีแท้ เจ้าปลาไหลตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่หั่น ลูกพี่ซาวนำบ่ทัน บ่เห็นเสียไปแล้ว ไปนำขี้ตมแล้ว ขวดขึ้นลง ขวดลงติ เราสิปาดเฮ็ดเป็นเบิ่มมันไว้เด้ ก็ไประหว่างเน็กบัดนี่ นี่ ก็ไประหว่างบ่อยู่เน็กเข้ามาอีก อัดเข้าไปบัดนี้ เป็นบ่อไปแล้วหนึ่งฝั่งนี่เป็นเบิมไปแล้ว คันบ่ดินซุ่มนี่อัดบ่อยู่ต้องเอาดินแบบนี้อัดไว้ แต่ปลาไหลก็บ่ยังพอมีแพร่แม่แพร่ลูกอยู่ดอกนี่นี่ อีกหลายอยู่ บ่น่าสิตุยดอกเพราะมันเป็นขี้ตมเป็นหยังอยู่ถ้าเป็นก็สิเป็นย้อนบ่มีน้ำเด้อ เอาดินมาเอาดินแห้งๆมาใส่ ให้ลูกล้อ10 ล้อแล่นเข้ามา ไปยังลูกพี่คุณ อาม่าแอร์ก็บ่เปิดลูกพี่ก็ได้เริ่ม เปิดกดทำงานแล้วต้องใส่หนาวแอร์ เมื่อกี้มันนอนอ้าวคือไปเล่นไฟยังสั้น ฮะ ไปหาเล่นไฟยังสั้น หางานเด้อนั่นน่ะ เฒ่าแก่บ่รับผิดชอบซะ <laughs> หาแต่เรื่องให้เฒ่าแก่ได้เถอะเว้ย เอาไปเลยถุงมันบ่เอาดำเอาถุงนี้ก็พอ
แต่ที่เธอไม่ได้สมพ่อพวกนี้นะแม่เนาะ
บักดิกจะไปเฮ็ดเอาไปเลยถุงนั่น
โอ้ยยูทูบเบอร์ไม่ได้ปลาไหล
หาปลาไหลเนาะอยู่เฝ้าจนได้กินเนาะ
กดพ่อน้องเจ้านี่เนาะ
เอาอยู่หันเป็นเศร้าเลย
เออ
เอาถุงนี้ดอกข่อยบ่
เจ้าคือเอาใหญ่ก็ข่อย
โอ้ยเขาได้ตัวใหญ่เนาะข่อยพูดหาเนาะ
โธ่
เป็นผู้จับเนาะ
รักนี้ได้ไหมปลาไหล
อ่ะ แต่ลูกมันก็บ่เอา
โอ้ย
เลยขอสองตัวพ่อ มาดิ สองตัวแขนพ่อ
มันเอาตัวใหญ่มันเอาตัวน้อยให้เฮาด้วยล่ะ
โอ้ยเอาน้อยก็แห้งได้หลายก็ตัวใหญ่ด้วยนะหั่นน่ะ
ห่วย
จนถุงขาดเนาะ
จะนายเนาะ ไปผู้หา
ไปผู้หาเนาะ
มันจะใหม่ของเพิ่นเนี่ยน่ะ
จะไปหาเล่นไฟนะ
แม่กัน แม่กัน เดี๋ยวรถยกจับเพื่อนมาช่วยเนี่ยน่ะ
รถหักเนี่ยไปหมอดได้บ่หั่นน่ะ บ่ไฟหมอดซอยเรานั่นน่ะ เอาบ่อยู่เด้นั่นน่ะ
จัก
อ๋อ ปลาไหลของออกนอก อันนี้แล้ว ส่ำนี้ก็ได้พี่น้อง ลูกพี่เราเซาหาแล้ว พุ่น พอแล้ว พออยากพอกินแล้ว
เดี๋ยวรถดับเพลิงสิมาเด้อ
มันก็แก่พุ่นพุ่น
บ่รับผิดชอบเด้อ
ไป นี่จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบิ๊กๆ เด้อ ดูไซส์บิ๊กๆ เด้อ ดูใส่เลย อยู่น้ำตัวแก่พุ่น เริ่มต้น เริ่มต้นนี่พุ่น สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ